วิ่งวิ่งวิ่ง วิ่งวิ่ง ถาม ป้ามันพาอาวุธด้วยนะ
สวัสดีครับ
ว่าพือ
แล้วเอามาจากไหน
ฮะ
เอามาจากไหน
ว่าพือมั้ง
มันรถลูกเก๋เลยนี่ครับ
ไม่แล้วปาล์มเอามาจากไหน
อ๋อนี่บามนี่อ๋อมา นี่จากนี้ครับ
จากตรงไหน
ฮะ
จากตรงไหนแหลกเดียวเราตามมานะ
จากตรงไหน เออ
อะไรนะครับ
เราตามมาแหลกเดียวนี้
ฮะ
เราตามมาแหลกเดียวนี้
อ๋อ
เออ
ตามมาจากสวนเนี่ย
เออ
ไม่ครับนี่ปั๊ม
ท้ายโลไป
ท้ายโลไปแล้ว
แต่นี้นี่ครับ
ปาล์มตรงไหน
ท้ายโลไปแล้ว
นี่ปั๊มแต่นี้ครับ
ตรงไหนตรงไหน
ตรงไหนคะ
อยู่ตรงนี้ครับ
ของใคร
ของใครของ
ฮะ
ของใคร
ใคร
ผมไหนเลยไม่รู้กับผมอันนี้ ผมไม่จะรู้จักแต่ว่ารถลูกเก๋มันเล่นนี่ครับ
อ่าท้ายโลไป
แล้ว พันพลือ
ฮะ
พันพลือคะ
ลูกเก๋เล่นครับแต่ว่าไม่รู้ตุกไปปือตุก
ไม่หลกแกไม่เกี่ยวแต่เราถามว่าปาล์มนี่ตัวไปเอาจากไหน
อ๋อนี่ปั๊มแต่นี้ครับ
ของใคร
ปาล์มของใคร
ผมไม่ใช่รู้จักครับ
เราตามตัวมาเหล็กเดียวนี่
เออแล้วไปเอามาได้คือถึงไม่รู้จัก
ไปเอามาได้พลือ
ผมมากับเพื่อนครับ
แจ้งความเลยไหมอ่ะ
ฮะ